เนี่ยไปดูได้แล้วแต่ไฟมันยังไม่พร้อม เดี๋ยววันไหนที่ไฟพร้อมท่านผู้ว่าไปดูก็จะผัดหอยทอดไอ้กระทะยักษ์เนี่ยลองก่อนเดี๋ยวกลัวเรามาผัด เรามาผัดแล้วเดี๋ยวเกิดมันไม่สุกหรือ
มากขึ้นนะครับกิจกรรมต่างๆนี่จะเป็นตัวที่ดึงดูดให้เขาถ้าเรา
ครับสวัสดีนะครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่โครงการผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพบสื่อมวลชนครั้งที่ 2 และการแถลงข่าวการจัดงานโลกทะเลชุมพรครั้งที่ 31 ประจำปี 2567 นะครับชุมพรมารีนเฟสติวัล 2024 ณ หาดทุ่งวัวแล่นตำบลสะพลีอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรในวันจันทร์ที่ชุมพรพบสื่อมวลชนครั้งที่ 2 และการแถลงข่าวการจัดงานโลกทะเลต้อนรับทุกท่านนะครับแล้วก็ขอทักทายท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังการถ่ายทอดสัญญาณภาพและเสียงผ่านทาง Facebook Live นะครับเพจ APN เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดชุมพรนะครับเพจชุมพรฟ้าใหม่แล้วก็ติดตามรับฟังการถ่ายทอดสัญญาณเสียงผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชุมพร FM 100 MHz นะครับซึ่งบรรยากาศในขณะนี้ที่หาดทุ่งวัวแล่นตำบลสะพลีอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับก็เปลี่ยนเป็นประจำปี 2567 ก็จะจัดงานมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 22 มีนาคมท่านแรกครับท่านวิสา ภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับประธานในการแถลงข่าวในครั้งนี้ครับท่านที่2นะครับท่านวิทยาเขียวรอดปลัดจังหวัดชุมพรครับ ท่านที่3นะครับคุณกิตสร ทรายแก้วผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานชุมพรครับท่านที่3นะครับคุณประดับชูดำพัฒนาการจังหวัดชุมพรครับ ท่านที่4นะครับท่านต่อไปนะครับคุณเจริญโชคพรหมชุติมานายอำเภอปะทิวครับ ลำดับต่อไปครับพลตำรวจตรีภานุเดช ณ พัทลุงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรครับ คุณธำรงพันเล็กครับผู้แทนสมาคมชาวประมงจังหวัดชุมพรนะครับคุณสมศรีงานภาพรวมนะครับก็จะมีท่านวิสา ภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรจะได้แจ้งรายละเอียดแถลงข่าวให้เราท่านทั้งหลายได้ทราบรายละเอียดนะครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรท่านวิสา ภูลศิริรัตน์ครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านสื่อมวลชนก็เดี๋ยวตอนท้ายๆก็พูดนะครับแต่ว่าเอาเรื่องสำคัญที่เรามาพบปะเจอกันนะครับก็เรียนพี่น้องประชาชนแขกผู้มีเกียรติท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันนะครับที่เรามานำเสนอว่าทางจังหวัดชุมพร ที่ผมพูดนี่หมายถึง ส่วนราชการภาคประชาชนรัฐวิสาหกิจ กลุ่มองค์กรสมาคมอะไรต่างๆมากมายนะครับที่ร่วมกันอยู่ในจังหวัดชุมพรนะครับเราได้ร่วมกันจัดงานสำคัญของจังหวัดชุมพรนะครับซึ่งมีความเป็นมายาวนานมา ตั้งแต่ปี 2503 ปีนี้เราจะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 31 นะครับเนื่องจากว่าช่วง ไวรัสโคโรนา 2009 นะครับก็มีการเว้นการจัดไปนะครับก็มีเรื่องอื่นเกิดขึ้นมาก็เว้นไปนะครับจากนั้นเราจัด ติดต่อกันมา 33 ปีจะจัดมา 31 ที่อยู่ใน ปะทิวเป็นหลักด้วยนะครับ แล้วก็ที่ชุมพรนะครับ ร่วมมือร่วมใจช่วยกันจัดงาน เปิดโลกทะเลชุมพรขึ้นมานะครับ เพื่อที่ว่าเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ตั้งแต่ หลังพายุเกที่เกิดขึ้นมาและทำให้พี่น้องชาวชุมพรเราประสบความเสียหายนะครับ เราก็ต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับจะมีการจัดงานเปิดโลกทะเลขึ้นมาตั้งแต่ปีเป็นปีที่ 33 นะครับ ปีนี้นะครับเป็นปีที่ ผมเรียนนะครับว่าก็ต้อง กราบขอบพระคุณนะครับ วันนี้เรามากันมากมายนะครับ เป็นปีของ คนชุมพร ภาคส่วนต่างๆนะครับ มีการพัฒนาการจัดงานมีกิจกรรมการจัดงานที่มีมากไปกว่าเดิม แล้วเราก็ได้ความร่วมมือร่วมใจจากภาคส่วนต่างๆทั้งสมาคมประมงสมาคมทางประมงจังหวัด
โค้ดนะครับจำนวนแรกนะครับที่ลงทะเบียนคือ 2,567 นะครับเป็นปีของการจัดงานนะครับ ท่านที่ลงทะเบียนผ่านคิว
ลูกๆหลานๆนะครับมาเที่ยวชุมพรมาเที่ยวปะทิวนะครับ ก็เป็นสุดยอดของอาหารด้วยตนเอง ปีที่แล้วผมมาไม่ทันนะครับว่าท่านผู้ว่านะครับได้
ครั้งที่ 31 นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณนะครับ เรียกว่ามากันแล้วได้อิ่มหลากหลายเมนูเลยทีเดียว
แห่งประเทศไทยเองนะคะที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกิจกรรมในปีนี้นะคะโดยการสนับสนุนของท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ค่ะก็ขอเป็นกิจกรรมเดิมเหมือนเมื่อปีที่แล้วก่อนนะคะก็คืออันแรกจะเป็นเรื่องของการแสดงพลุไฟในทะเลร้อนเลยค่ะหลังจากได้โลโก้งานมานะคะด้านบนอาจจะมี
ว่าจะเอาเรือ10 ลำเอาเรือประมง10 ลำมาจอดริมทะเลเหมือนปีที่แล้วเอาแค่10 ลำ แต่ได้ใจนะได้ใจจากนายกสมาคมทั้ง3สมาคมปากน้ำชุมพรไม่ต่ำกว่า30 ลำแน่นอนเพราะเราอาจจะเราตั้งไว้40 ลำเนี่ยอาจจะอุบิเหตุหรือว่าเครื่อง คืออยู่ๆไม่ใช่ไปบอกว่าให้มาจ้างเขาก็ไม่มาครับเพราะว่าเขาออกทะเลแล้วเพื่อ
นะครับกับผมนายเจริญโชค พรหมชุติมานายอำเภอปะทิวครับวันนี้กับผมมาในนามของคนอำเภอปะทิวนะครับคนอำเภอปะทิวเราเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จังหวัดชุมพรนะครับได้ร่วมกันจัดงานโลกทะเลชุมพรซึ่งถ้าท่านวิสามาเป็นผู้ว่าเนี่ยปีนี้เป็นปีที่2ติดกันแล้วนะครับเราใช้พื้นที่หาดทุ่งวัวแล่นแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ในการจัดงานครั้งที่30และปัจจุบันก็คือครั้งที่31มือนะครับจะมาช่วยเราเปิดไฟให้กับนักท่องเที่ยวในคืนที่ 24 และ 25 มีนาคมนี้นะครับวันนี้เนี่ยอำเภอปะทิวเราใช้
กว่ากิโลเมตรนะคะครึ่งกิโลเมตรเท่ากับ1ลี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นชื่อของโอท็อป400 ลี้ซึ่งเราจะเล็งเห็นว่าแต่ละลี้แต่ละพื้นที่แต่ละอำเภอแต่ละตำบลของชุมพรเนี่ยเรามีของดีอยู่มากมายนะคะ
แถลงข่าวท่านเรื่องของแถลงข่าวหาลกทะเลนะครับ ครับในส่วนของการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัด
การงานสร้างแล้วก็จะยิ่งใหญ่มากๆณวันนี้ทุกคนจะเห็นแล้วว่าชายหาดสวยงามนะครับและทีนี้ผมยังไม่ได้ยินเลยว่าหลัง ไม่ทราบว่าจะมีการคืนชายหาดความสวยงามให้กับพี่น้องชาวสะพลีปะทิววันไหนนะครับอันนี้ที่ได้สอบถามก็คือที่ผ่านมาหลานครับขอบคุณมากครับ
ก็พอเสร็จงานพี่ถึงมาช่วยเก็บได้เลยนะครับ <laughs> นะครับพอ
ใช้เวทีนี้ประชาสัมพันธ์เลยนะครับวันที่ 18 มีนาคมนี้นะครับเวลา 15:30 น.นะครับอำเภอปะทิวร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสะพลีนะครับเราจะจัดกิจกรรม
ญาติครับรักสุดๆเลย mini heart สักหน่อยครับ mini heart สักหน่อยครับ ครับ mini heart love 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 สักหน่อยไหมครับ love love ชุมพรกันหน่อยครับ love love ชุมพรกันหน่อยนะครับ และเดี๋ยวสักครู่เรียนเชิญทานมื้อเย็นด้วยกันนะครับ ประจำปี 2567 นะครับขอบพระคุณนะครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่สัมพันธ์จังหวัดชุมพรได้ติดตามรับฟังผ่านทางการถ่ายทอดสัญญาณเสียงโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชุมพร FM 100 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ช่องทางสื่อต่างๆที่มาร่วมการแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับทานอาหารให้อิ่มอร่อยนะครับ แล้วก็ ครับขออนุญาตครับขออนุญาตเอาสร้างคอนเทนต์กันนิดนึงนะครับเดี๋ยวนัดหมายพูดสโลแกนนะครับพร้อม action ท่านี้เขาสั่งมาแบบนี้นะครับมาตาที่มาเที่ยวฟรีกินฟรีอาหารทะเลเพียบชุมพร Marine Festival ครับเอาภาษาราชการก็ได้ครับ แต่มันก็เริ่มต้นภาษาใต้แล้วครับ เอาอันเดียวใช่ไหมอ้าว เชิญชวนมาเที่ยวชุมพร งานโลกทะเลชุมพรกันนะครับไหมครับ ไปกันครับค่ะอ้าว1 2 3เอาขอเที่ยวฟรีกินฟรีงานโลกทะเลชุมพรกันนะครับเพิ่ม เอาไม่ฟรีใช่ไหมไม่ฟรีเอามาเที่ยวงานโลกทะเลชุมพรกันนะครับเฮ้ 1 2 3ได้ไหมครับ
ถ้าพูดจะถามถึงไฮไลท์ของงานให้ท่านช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็ระหว่างจัดงานมีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ที่ว่าสามารถสร้างแรงดึงดูด พร้อมยังครับ 3 2 1กิจกรรมของงานโลกทะเลครั้งที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับ มีกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์อย่างสำคัญอะไรบ้างครับท่านครับ
นะครับ ในวันที่ 22 ถึง 26 นี่ครับปีนี้โลกทะเลชุมพร
อ่าฮะ ครับ
ครั้งที่ 31 นะครับ เรามีกิจกรรมไฮไลท์ที่สำคัญนะครับหนึ่งในเรื่องของมหกรรมกินฟรี
อ่าฮะ
ในวันเปิดงานคือวันที่ 22 มีนาคมนี้นะครับ
ครับ
เรามีอาหารทะเลกินฟรีนะครับ เรามี หอยทอดกระทะใหญ่มากๆนะหอยทอดกระทะยักษ์ เรามีรังนกหม้อยักษ์นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชุมพรแล้วเรามีอาหารทะเลอีกมากมายนะครับ
ครับ
ที่ เพื่อแสดงถึงศักยภาพทางทะเลของชุมพรที่เรามีชาวประมงที่จับอาหารทะเลได้ปีละเป็นแสนตัน
ครับ
นะครับ แล้วก็
เห็นว่าปีนี้จะมีการจัดแสงสีเสียง
นะครับไฮไลท์ของงานอีกตัวหนึ่งนะครับ ปีนี้เรามีการรวมพลังตันเก
อืม
ย้อมสีโลกทะเลชุมพร
อืม
เรามีได้รับความร่วมมือจากพี่น้องชาวประมงนะครับนำเรือประมงเนี่ยมาจอดเรียงกันนะครับ
ครับ
วันที่ 22 23 เนี่ยวันละประมาณ 30 ลำขึ้นไปนะครับ ที่จะมาจอดย้อมสีโลกทะเลชุมพร
ครับ
นะครับ ให้เหมือนกับว่าเวลา เราไปทางอีสานนะครับ เรามาไหลเรือไฟทางทะเลคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ
อืม
แล้วเรามีเรือที่เป็นเขาเรียกอะไร เป็นคล้ายๆเรือไฟทางภาคอีสานนะครับ
ครับ
งานออกพรรษานะครับ อยู่อีก3ลำนะครับ อยากให้ท่านมาดูว่าไหลเรือไฟทางทะเลที่ชุมพรเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตัวอย่างบางอย่างเนี่ยอาจจะนำเสนอไปว่าเรามีรูปเรือเป็นรูปเรือรบหมายเลข 7นะครับ
ครับ
มีพระรูปของกรมหลวงชุมพรสูง 9 เมตรนะครับ อยู่ในทุ่นลอยกลางทะเลประดับไฟตกแต่งสวยงามนะครับ อันนี้เป็นตัวไฮไลท์ของปีนี้ที่ปีที่แล้วไม่ได้มีเราเพิ่มเติมขึ้นมา อยากให้มาชมกันนะครับ
ครับ จากนี้ไปเนี่ยจังหวัดชุมพรเรามีความพร้อมเรื่องการท่องเที่ยวหลายๆเรื่องเนี่ยท่านมองแล้วว่าอยากจะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชุมพรเยอะขึ้นไหมครับ
จังหวัดชุมพรนะครับ เรามีชายทะเลยาว 200 กิโลเมตรนะครับ เรามีทรัพยากรท่องเที่ยวทางทะเล เรามีชายหาด เรามีอ่าว มีแหลม มี แหล่งดำน้ำชมปะการังที่สวยงาม เรามีเกาะกลางทะเลมากมายนะครับ ปีนี้เรามีการทำท่าเทียบเรือเพิ่มขึ้นอีกหลายเกาะนะครับ แล้วก็ เราไม่ต้องเดินทางไปไกล ค่าใช้จ่ายที่อยู่ชุมพรเราสะดวกกว่าอีกหลาย ๆ ที่นะครับ แล้วก็แหล่ง ดำน้ำชมปะการังที่ทะเลชุมพรเนี่ยสวยงามติดลำดับของประเทศนะครับ อยากให้มาได้มาลองดำน้ำที่ชุมพรและท่านจะติดใจนะครับ ว่าไม่ต้องเดินทางไป ที่อื่นไกลๆนะครับ ที่ชุมพรเราสวยกว่าที่อื่นอีกมากมายนะครับ